สวัสดีค่ะ สิบสอง ราศีค่ะ ราศีธนูธาตุไฟ ราศีสุดท้ายค่ะ Happy Valentine's Day ค่ะ สุขสันต์วันแห่งความรัก เรื่องราวของความรักในวันวาเลนไทน์ อันที่จริงเราก็รักกันทุกวันนะคะ ไม่ว่ารักของเพื่อนฝูง รักครอบครัว รักการงาน รักเพื่อนร่วมโลกนะคะ วางแผนกันค่ะ ราศีธนูธาตุไฟ ทุกสิ่งเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปนะ มรณะนะคะ The Death เนี่ย ดาวตัวแทนของดาวจันทร์นะ ยินดีรับใช้ค่ะ นะ เป็นแพทย์ เป็นหมอ เป็นพยาบาล ทหารตำรวจ นะ รับราชการ นะ เข้าไปเกี่ยวข้องกับศาสตร์ลี้ลับเร้นลับ ได้เรียนรู้ เข้าไปค้นพบ สัจธรรมความจริงตามวันเวลา นะ เรามาเยือนโลกใบนี้ กาลเวลามาบอกให้รู้ สิ่งที่เราจะนำติดตัวหลงเหลือไปได้ ก็คือ ไม่มีอะไร ไม่มีอะไรที่แน่นอนนะ ไม่ประมาท นะ มรณะค่ะ มีมรดกตกทอด ตายแล้วฟื้นเกิดใหม่ ในชาติภพถัดมา ยินดีรับใช้นะคะ คนอ่อนโยนนิ่มนวลนะคะ แม้ภายนอกเนี่ยจะดูแตกต่างนะคะ คนลึกลับ ไปไหนก็ไปคนเดียว ทุกอย่างกล่าว ทุกอย่างก้าวไม่ประมาท เกี่ยวข้องกับการเดินทาง การพบแล้วก็จาก จากแล้วก็พลัดพราก เป็นเรื่องราวที่เราไม่สามารถที่จะไปยึดมั่นถือมั่นนะคะ มรณะไปอยู่ในเรือนปัตตนิดาพุทธปัตตนิดาพุทธกรรมอาชีพนะ การงานนี้ก็ได้เข้าไปเกี่ยวข้องกับญาณสัมผัสนะคะ ยินดีรับใช้กับการงานนี้ค่ะ เข้าเกี่ยวข้องกับการเข้าไปมีหุ้นส่วนดาวพุธปัตตนิ การเข้ามีหุ้นส่วนดาวพุธกรรมอาชีพไปอยู่ในเรือนสัจจะการงานการสังคมค่ะ รุ่งเรืองเลยค่ะ ประสบความสำเร็จนะคะ มีชื่อเสียงด้วยค่ะ ได้ทำงานอยู่เบื้องหลังค่ะ วันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ดาวอาทิตย์ยศศักดิ์อัครฐานสุภะรุ่งเรืองโครงการเป้าหมายนี้ สำเร็จค่ะ มีชื่อเสียง อดีตที่ผ่านไป ก็ได้เรียนรู้เป็นประสบการณ์ อยู่ในการงานการสังคม เข้าไปเกี่ยวข้องกับงานทางด้านสุขภาพนะความเป็นความตายมรณะนะ งานเกี่ยวข้องกับการเข้าไปช่วยเหลือ มาบอกญาติมิตรให้รู้สิ่งที่จะนำติดตัวไปได้ก็คือนะสุขภาพแข็งแข็งแรง ความท้าทายของชีวิตคือคิดบวกในทุกสถานการณ์นะคะสุภะคือความดีงามค่ะ ความดีงามจะเป็นนามธรรม เป็นนามธรรมนะคะ ถ้าจะทำให้เกิดผลเราก็ต้อง ลงมือทำร่วมกันกับญาติมิตรพี่น้องการงานการสังคมนะดาวอาทิตย์ สุภะ เฉลิมฉลองความสำเร็จนะมีไอเดียคิดสร้างฝันอะไรลงมือทำสำเร็จด้วยประสบการณ์นะคะ นะที่ได้ ทำมายาวนานแล้วล้มลุกคลุกคลานมา คนมีเสน่ห์นะคะ เสน่ห์มหานิยมค่ะดาวอาทิตย์พบกับดาวพุธสิบสามกุมภาดาวอาทิตย์ย้ายอยู่ในเรือนสัชชะการงานการสังคม ญาติมิตรพี่น้อง สดใสเบิกบานนะจากอดีตเยือนมาถึง ปัจจุบันนะคะ ดาวพุธ การเข้ามามีหุ้นส่วนร่วมการค้าและการอาชีพดาวพุธอาทิตย์ ดาวพุธวันที่ยี่สิบสองกุมภาพันธ์พบกับดาวอาทิตย์ก็ดาวคู่สติปัญญาวิชาการความรู้ ด้วยประสบการณ์สติปัญญาความสามารถนะเข้าไปเกี่ยวข้องกับสัจจะอยู่ในเรือนของราหู งานเบื้องหลัง งานทางไกลงานออนไลน์นะคะงานไกลๆเกี่ยวข้องกับสิ่งเก่าๆสิ่งที่อยู่ไกลๆนะคะ งานเกี่ยวข้องกับต่างชาติต่างแดนต่างถิ่นนะคะการเดินทาง ค้าขายนี้ก็รุ่งเรือง ก็ได้พบกับการงานที่เชื่อมั่นในตนนะคะ ไม่ขาดศรัทธานะคะ มีเกียรติและศักดิ์ศรี ด้วยประสบการณ์นี้ก็ต่อยอดไปเอาชนะอุปสรรคเลยค่ะ นะตนเป็นที่พึ่งแห่งตนค่ะอัตหิอัตโนนาโถ อริเป็นยาชูกำลังค่ะ นะ ที่ไปเกี่ยวข้องด้วยประสบการณ์การงานการสังคมนี้ก็ สิ่งที่ได้มาเข้าไปเกี่ยวข้องกับปัญหานะปัญหาแก้ไขได้เป็นที่พึ่งตนเองแล้ว นะ เป็นเพื่อนที่แสนดีกับญาติมิตรการงานการสังคมก็มุฟออนไปข้างหน้าก็ได้รับสนับสนุน ที่เกี่ยวข้องกับบริวารทั้งใกล้และไกลได้ทำการเดินทางเดินการค้าขาย ก็ได้มี ประสบการณ์งาน เกี่ยวข้องกับแม่แม่สตรี และบริวารหนุ่มสาวสนับสนุนการงานกรรมอาชีพค่ะ ก็รุ่งเรืองในแวดวงสังคมฐานะการงานมั่นคง ตนเป็นที่พึ่งแห่งตนก็เป็นที่พึ่งของญาติมิตรและคนทั้งใกล้และไกลและเพื่อนร่วมงานนะ สัจจะ เพื่อนใกล้ชิดสนิทกันเหมือนญาติอันนี้ก็ การตัดสินใจ นี้ก็เป็นเพื่อน เพื่อนกับคนไกลค่ะคู่ครองคนรักก็เป็นเพื่อนกัน ทางไกลนะคะ คู่ค่ะปัตตนิดาวพุธปัตตนิ สิ่งที่ปรารถนาเนี่ยก็มุ่งไปที่งานมีสองงานนะ งานคู่เลยค่ะงานที่สมัครหางานนะ ส่งใบสมัครไปหลายถิ่นที่ก็เตรียมสอบรับสัมภาษณ์งานงานนี้ ขยันนี่เหงื่อออกกายโชคดีภายภาคหน้าอันใกล้ไม่ไกลอนาคตนี้นะคะก็มีงานเข้ามาจากความขยันค่ะ มี ไอเดียรักในสิ่งที่ทำการงานด้วยหัวใจรักนะคะ ได้เริ่มต้น ที่รักในงานที่ทำก็ขยันต่อไปก็เชี่ยวชาญชำนาญช่ำชองนะ มีไอเดีย คิดบวกนะคะ รุ่งเรืองเป้าหมายคิดบวกเข้าไว้นะกับการงานการสังคมพบกับญาติมิตร ทั้ง ที่สนับสนุนหาลาภผลร่วมกันนะคะดาวศุกร์ลาภะเป้าหมายค่ะ ดาวศุกร์อริเนี่ยการแข่งขันชนะค่ะ ด้วยประสบการณ์จะมุ่งมั่นตั้งใจมุฟออนไปบริหารการงาน ขยันในงานรับผิดชอบการงานดีค่ะก็ได้รับการสนับสนุนจาก สตรีแม่ๆและผู้มีประสบการณ์ให้รับกับ ประสบความสำเร็จด้วยความรู้ประสบการณ์ความสามารถนี้ก็มีชื่อเสียงเป็นที่ ยอมรับชนะการแข่งขันค่ะ ความคิดภายในใจก็ move on ไปข้างหน้านะคะ กับการค้า กับบุตรหลานบริวารนะคะ มีลาภผล เป้าหมายมีแรงกระตุ้นจากสิ่งสัมผัสไปไหนไกลๆก็แคล้วคลาดมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์วัตถุมงคลติดตัวลาภผลนี่ก็ เล็งไปที่ปุตตะนะโครงการเป้าหมายสำเร็จค่ะ เฉลิมฉลองความยินดีค่ะต่อยอด ที่ผ่านมาในอดีตได้เรียนรู้ที่จะ มุ่งมั่นเข้มแข็งบริหาร ด้วยความ รับผิดชอบในงานค่ะไปดูที่คนโสดค่ะ Happy Valentine's Day ค่ะนะ การเข้าไปมีหุ้นส่วนร่วมการงานที่รักงานศิลปะ และงาน ที่เข้าไป เกี่ยวข้องกับปัญหาและแก้ไขได้ผลตอบแทนก็ได้ลาภการเงินค่ะที่มั่นคง คนโสดนะรวยแล้วค่ะการเงินมั่นคงค่ะเสาในเรือนเสาการเงินก้อนโตโชคนี้ก็ได้มาจากความขยันค่ะ รักในสิ่งที่ทำ รวยไปอีกฐานะการเงินมั่งคั่งค่ะ เสาในเรือนเสาการเงินก้อนโตในรอบสามสิบปีต่อมา คนโสดฐานะการเงินโชคดีนี้โชคดีจากความขยันค่ะ มั่นคงและมีโอกาสได้สร้างธุรกิจเล็กๆของตนเองนะคะ ร่วมกันหาการค้าร่วมกันกับหุ้นส่วนค่ะ อยู่ในแวดวงสังคมการงาน ที่เรียนรู้ใฝ่รู้ไม่สิ้นสุดนะคะ เป็นลูกจ้างบริวารอยู่ก็ เป็นผู้ รักในการศึกษาเพื่อบริหารธุรกิจเล็กๆของตนเองค่ะ ชีวิตก็ลันลาได้ผจญภัยสิ่งใหม่ๆได้เรียนรู้อะไรใหม่ๆที่ไม่เคยพบเจอนะคะ ได้ทำงานอิสระนะเป็นฟรีแลนซ์ก็ใช่นะคะ สนุกสนานในแต่ละวันได้รับผิดชอบศึกษาเรียนรู้นะหลักสูตรคอร์สออนไลน์สั้นๆ เป็นวิทยากรสมัยใหม่นะได้ท่องเที่ยวได้ศึกษาเรียนรู้ผจญภัยพบกับคนต่างที่ต่างถิ่นนะคะ เพื่อร่วมการงานกันนะตนเองก็ได้พบคู่นะ รักทางไกลรักออนไลน์ดาวพุธปัตตนิคนรักคู่ครองกันก็ไปมีหุ้นส่วนดาวพุธกรรมอาชีพคิดพูดคุยคนเจรจาคล่องนะคะคนทันสมัยมีไอเดียสร้างสรรค์ ชอบอันนี้ก็ชอบ สวดมนต์อวยพรขอแรงกำลังแรงใจนะคะเข้าไปเกี่ยวข้องกับญาณสัมผัสหาลาภผลเล็งไปที่ การคิดไอเดียสร้างสรรค์ด้วย งานทางไกลงานออนไลน์ค่ะ การแข่งขันนี้ก็มั่นคงค่ะ มีโอกาสได้สร้างธุรกิจเล็กๆของตนเอง พบรักไม่คาดฝันใช่หรือใช่คนนี้หรือนะคนต่างที่ต่างถิ่นนะคะรักออนไลน์รักทางไกล พบแล้ว ไกลกันนะคะก็มุ่งไปที่ธุรกิจการงานค่ะ มีโอกาสได้สร้างโรงเรือนโรงงานของตนเองนะคะไม่ต้องเป็นลูกน้องของใครกรรมอาชีพไปอยู่ในเรือน การงานการสังคมอาทิตย์กดาวพุธนะผู้สติปัญญาวิชาความรู้ค่ะ ประสบความสำเร็จกับงาน ศาสตร์วิชาทางด้านคิดเจรจาคล่องนะด้วยประสบการณ์ เกี่ยวข้องกับคนต่างที่ต่างถิ่นมาร่วมกันงานใหญ่ค่ะ งานออนไลน์งานติดต่อค้าขายมีไอเดียสร้างสรรค์นะคะ คน ที่ รัก อิสระนะคะมีโลกส่วนตัวสูงนะคะคนโสด ไม่ชอบผูกมัดค่ะรักในการ งานการค้าค่ะ เป็นมิตรภาพที่ดี กับคนไกลค่ะ ได้รับผิดชอบชีวิตของตนเองแล้วค่ะ นะ สิ่งอื่นๆก็เป็นการได้มา พบปะเจอเจอกันนะคะ พบปะคนต่างที่ต่างถิ่นค่ะ สตริงแข็งแกร่งค่ะ ชีวิตล้านลา ผ่านมาหลายฤดู หนาวเลยนะคะฤดูหนาวอาจจะสั้นหรือยาวคนเราก็ต้องได้เจอเจอค่ะกายใจเข้มแข็งค่ะ รักชีวิตอิสระค่ะมุ่งไปที่งานค่ะรักในงานค่ะ เป้าหมายของเขา ภายภาคหน้าค่ะ ไปดูที่ คนมีคู่ค่ะมีประเด็นอะไรบ้าง Happy Valentine Days ค่ะ สนุกสนานค่ะกับแต่ละวันได้พบเจออะไรใหม่ๆ รักในการงานที่ทำรักการงานรักเพื่อนและรักงานสังคมค่ะ นะ อาทิตย์กับดาวพุธ วันวาเลนไทน์ค่ะอยู่ในสัจจะเพื่อนการงานการสังคมค่ะรักเพื่อน ได้ลาภจากการทำงานหนักเหน็ดเหนื่อย คนมีคู่ค่ะ คนมีคู่ขยันเข้าไว้ขยันงานภายภาคหน้าอนาคตอันใกล้ไม่ไกลได้เริ่มต้นด้วยรักชื่นชอบชำนาญก็ช่ำชองนะคะ ขยันหาการเงินค่ะ ขยันแล้ว ที่ว่าการเงินนั้นแน่นอนไม่มีอะไรแน่นอนค่ะผู้คนไม่ค่อยออกมาจับจ่ายนอกบ้านเมื่อไม่ประมาทขยันหาการเงินให้เหงื่อออกกายเข้าไว้โชคดีนี้เนี่ย เขาเลย มรณะมรดกตกทอดเป็นทหารตำรวจนักปกครองเข้าไปเกี่ยวข้องกับแพทย์เป็นหมอนะคะยินดีรับใช้ค่ะ ได้รับการสนับสนุนจากแม่ๆทั้งหลาย นิ่มนวลเอาใจใส่นะภายนอกดู แตกต่างจากภายในนะคะ ไปไหนก็ไปคนเดียวนะคนมีคู่อันนี้พบแล้วก็จากพัดพราก เป็นแพทย์เป็นหมอ เป็นพยาบาลเกี่ยวข้องกับ ความเป็นความตายนะมรณะมรดกตกทอดนะดาวจันทร์ยินดีบริการนะ เกี่ยวข้องกับเพศตรงข้าม งานนี้ก็คนมีคู่ ก็มีการงานด้วยประสบการณ์สติปัญญาวิชาความรู้เป็นแพทย์เป็นหมอยานะ แพทย์ผ่าตัด นักจิตวิทยานะ ผู้เข้าไปเกี่ยวข้องกับ การแนะนำ การให้ความรู้ค่ะ ทุกสิ่งเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปมาเจอกับคนรักนี่ก็ พบกันแล้วก็จากนะคะ ดวงพ่อไม้แม่ไม้นะ คนมีคู่ก็ไปพบกับคนที่มีครอบครัวแล้วค่ะมีครอบครัวแล้ว นะ เหมือนพระจันทร์ที่ถูกเมฆบดบังนะคะอืม ไปพบแล้วก็ เขาผ่านความผิดหวังมาค่ะมีบุตรมาแล้วค่ะ เศร้าหมองหาหนทางนะ เจอดวงพ่อไม้แม่ไม้ค่ะ มีครอบครัวแล้วค่ะมีแล้วก็มีอีกนะ ชาวธนูนะสรุป บทสรุปเนี่ย มุ่งไปที่ นะมุ่งออนไปข้างหน้าบริหารการงานค่ะงานใช้จิตวิทยาสูงค่ะงานนี้ก็ได้รับสนับสนุนให้ เป็นหัวหน้างาน มีญาณสัมผัสดี มีจิตสมาธิดีค่ะ ที่เห็นเนี่ยคนมีคู่ไปเจอคนมีประเด็นก็เหมือนได้ไปเจอมายาภาพลวงตาผีหลอกวิญญาณหลอนนะคะ มีสตินะคะ เราก็จะฟื้นคืนชีพนะกงล้อกงเกวียนหมุนเวียนไปอยู่ที่มือเราชาวธนูค่ะ รถหลักทรัพย์บ้านที่ดินร้อมกงล้อกงเกวียนหมุนเวียนไปด้วยมือเรา สุขทุกข์รวยจนมีหรือไม่มีเราก็โฆษณาประชาสัมพันธ์งานอสังหาริมทรัพย์นะถ้าได้เจอเจอ หลักแหล่งที่ดินก็ซื้อเก็บเอาไว้นะเพื่อภายภาคหน้าจะได้ติดต่อเป็นนายหน้าค้าขายซื้อขายหรือก็เข้าไปอยู่เองเลยนะมีรถหลักทรัพย์บ้านที่ดินค่ะ นะอันนี้ก็ไปเจอนะ นะเนี่ย The Sun เนี่ยนะ ที่ชาว ธนูเข้าไปเกี่ยวข้อง ความท้าทายของชีวิตคือคิดบวกในทุกทุกสถานการณ์นะถ้าจะรักจริงหวังแต่งต้องเปิดเผยนะอันนี้คนมีคู่มีประเด็นไปเจอผีหลอกวิญญาณหลอนนะคะ เขาไม่ จริงใจไม่ไว้ไม่น่าไว้ใจนะคะ การโฆษณาสื่อประชาสัมพันธ์นะเสาในเรือนเสาการเงินในก้อนโตหมุนเวียนมาในรอบ สามสิบ ปีรวยค่ะ โฆษณา งาน ประชาสัมพันธ์ งานนี้ถึงเวลาแล้ว ก็จะได้มีงานใหม่ๆเข้ามานะได้หาการเงินรายได้ด้วยความขยันต่อไปงานเข้าไปเกี่ยวข้องกับ ญาณสัมผัสสิ่งลี้ลับเร้นลับนะเป็นมรดกตกทอดที่ทำตามลำพังคนเดียวก็สุขใจไปไหนก็ไปคนเดียวไม่มีใครมาเอี่ยวนะคะ มั่นคงที่ตนเองหาลาภผลมีญาณสัมผัสมีแรงกระตุ้นให้ตนเองได้มีโครงการ ที่จะทำในสิ่งใหม่ๆหาการเงินด้วยความเข้มแข็งค่ะ จะมี รถมีบ้านของตนเอง ด้วยพรหมลิขิต จัดสรรให้แล้วสุขทุกข์รวยจนมีหรือไม่มี ถึงเวลาจะมีแล้วค่ะหมุนกงล้อไปด้วยมือเรา ไม่มีอะไรมาฟรีค่ะ เหน็ดเหนื่อยค่ะโชคดีจากความขยันโชคดีจากความขยันภายภาคหน้านี่ก็ จะได้พบกับความสำเร็จนะ นี่ก็ไปเกี่ยวข้องกับงานการสื่อสารเทคโนโลยี สำเร็จค่ะ Happy Valentine's Day นะคะดูหนังฟังเพลงดูซีรีส์เกาหลีไปค่ะ Forgiveness ให้อภัยเริ่มที่ตัวเรานะเรามาเจอเจอกันชั่วคราวนะคะ ไม่ว่าจากเป็นหรือจากตาย เราก็ มาเรียนรู้ที่จะอโหสิกรรมคนที่ มีความเข้มแข็งทั้งที่ดวงจิตและกายจิตวิญญาณเท่านั้นจึงจะให้อภัยที่ตนเองก่อนและให้อภัยอีกฝ่ายหนึ่งค่ะ เป็นดวงของพ่อไม้แม่ไม้ แล้วอีกฝ่ายนึงก็เป็นพ่อไม้แม่ไม้มา เกี่ยวข้องกันค่ะ คู่ ที่เป็นเพื่อนเก่า นะคะ Forgiveness ค่ะ อโหสิค่ะ กับสิ่งเก่าๆนะคะ Happy Valentine's Day ให้กับเพื่อนๆชาวธนูค่ะแล้วเราก็จะไปต่อที่คอนเทนต์ต่อไปค่ะขอบคุณสำหรับการสนับสนุนติดตามนะคะเป็นกำลังใจกันสม่ำเสมอค่ะ Happy Valentine's Day ค่ะ วัน วาเลนไทน์มีหนเดียววันพระมีหลายหนนะคะ นะ สวดมนต์ถือศีลปฏิบัติธรรมนะคะ นะอันนี้ เดี๋ยวมันก็ผ่านไปมันเป็นเรื่องราวของ เรา เลือกนะเลือกหมุนกงล้อ นะใช้ สติปัญญาความคิดของเราให้เกิดประโยชน์กับการที่มาเยือน นะโลกใบนี้ค่ะ นะโลกใบนี้ที่ไม่มีอะไรที่แน่นอนนะขยันเข้าไว้ค่ะ ความแน่นอนจะเกิดขึ้นค่ะ โชคดีค่ะ